สวัสดีครับ พบกับเกรียงศักดิ์เมล็ดและท่อนพันธุ์หญ้าอาหารสัตว์นะครับ วันนี้นะครับก็พามาดูหลังจาก 3 อาทิตย์ก่อนนะครับ เราทำการปลูก ต้นกล้านะครับของหญ้ากินนีมูริเวอร์นะครับแบบต้นอ่อนกับต้นที่มีอายุสัก 2 เดือนแล้วแบบไหนจะโตไวแล้วก็ได้เก็บเกี่ยวไวนะครับ นี่นะครับก็ ตรงนี้ก็คือเป็นต้นกล้ากินนีมูริเวอร์ที่เราปลูกแบบต้นใหญ่นะครับ อายุสักประมาณกีบต้นสักประมาณเท่านี้นะครับณวันนั้นที่เราเอามาปลูกนะครับ ก็หลังจาก 3 อาทิตย์ผ่านไปมันก็แตกกอแตกพุ่มขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับ แตกกอแตกพุ่มขึ้นมานะครับ นี่ครับ นี่ครับก็คือพร้อมเก็บเกี่ยวได้อีกครั้งหนึ่ง นะครับ พร้อมเก็บเกี่ยวได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ ครับ เก็บเกี่ยวได้แล้วนะครับ สามารถเกี่ยวไปให้วัวได้แล้วนะครับ 3 อาทิตย์ถ้าเราเอาแบบต้นใหญ่นะครับ ทีนี้มันจะมีอีกจุดหนึ่งที่ผมเอาต้นเล็กๆ อายุประมาณ 2 อาทิตย์นะครับ ไปปลูกจะเป็นอย่างไรนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็คือจุดที่เราเอาต้นกล้า ต้นเล็กๆนะครับ มาปลูก อันนี้ต้นกล้ามันก็จะเป็นกีบต้นที่ใหญ่แล้วนะครับ มันก็จะโตไว แต่ถ้าเป็นต้นเล็กๆเนี่ยครับเพิ่งจะ เริ่มแตกพุ่ม นะครับ ต้นไม่ใหญ่นะครับ ยังไม่พร้อมที่จะเก็บเกี่ยวนะครับ นี่ครับก็จะเป็นกำลังแตกพุ่มนะครับ โดยสรุปนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราต้องการที่จะเอาต้นพันธุ์ของหญ้ากินนีไปปลูกเนี่ยครับ พยายามเอาต้นพันธุ์ที่อายุสักประมาณเดือนกว่าๆสักกีบต้นใหญ่ๆหน่อยนะครับ ประมาณนี้นะครับ มาปลูกนะครับ มันถึงจะ แตกกอไวแล้วก็ได้เก็บเกี่ยวผลผลิตไวนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราเอาต้นเล็กๆมาปลูกนะครับ กว่าที่มันจะหยั่งรากนะครับ กว่าที่มันจะแตกพุ่มแตกกอก็จะช้ากว่า การที่เราเอาต้นใหญ่ ๆ มาปลูกนะครับ นี่ก็นำสาระเทคนิคดีๆนะครับ มาแนะนำนะครับ วันนี้เกรียงศักดิ์เมล็ดและท่อนพันธุ์หญ้าอาหารสัตว์ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านมากๆ สวัสดีครับ